สวัสดีชาว Akara Channel ครับ คลิปนี้เรามาเจาะตัวอย่างแรกกับซีรีส์ Marvel What If ซีซั่นสุดท้ายซีซั่นที่ 3 ที่พร้อมจะสตรีมมิ่งที่ Disney Plus ในวันที่ 22 ธันวาคม ปี 2024 ส่งท้ายปีนี้นะครับ ถือว่าเรื่องราวในซีรีส์ Marvel What If เป็นอีกเรื่องราวหนึ่งในคอนเซปต์ The Multiverse Saga ที่เราจะได้เห็นตัวละครของเราในจักรวาลหลักที่มีการเปลี่ยนแปลงไปต่างจากเดิม แต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้มีความเชื่อมโยงกันใน MCU ซึ่งจากตัวอย่างแรกในซีซั่นที่ 3 นี้เนี่ย เราจะได้เห็นตัวละคร Agatha Harkness Shang-Chi White Vision Monica Rambeau ตัวละคร Moon Knight แล้วก็หุ่นยนต์รบของเหล่าอเวนเจอร์ในจักรวาลอื่นๆ มารวมตัวกันในซีซั่นนี้นะครับ แต่ก่อนจะไปฟังรายละเอียดทั้งหมดนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับอัคระในการทำคลิปต่อไป
Let's begin.
เปิดฉากมาครับ เราได้พบกับตัวละครแซมวิลสันกับชุดกัปตันอเมริกาของเขานะครับ พร้อมกับตัวละคร Monica Rambeau ซึ่งถ้าใครได้ตามข่าวของซีรีส์เรื่องนี้ เราจะเห็นภาพโปรโมทที่เหมือนจะมีหุ่นยนต์รบของกัปตันอเมริกา แล้วก็หุ่นยนต์รบของตัวละครอื่นๆนะครับ ซึ่งใน EP นี้เรียกได้ว่าจัดเต็มกับทีมที่อาจจะชื่อว่า Avenger Mech ซึ่งดูแล้วเนี่ยเป็นการอ้างอิงจาก comic Avengers Mech Strike ในปี 2021 ครับ ซึ่งดูจากตัวอย่างแล้วเนี่ยมีความเท่มากๆ และคิดว่าหลายคนจะต้องชื่นชอบการรวมตัวของหุ่นยนต์ Avenger Mech ในซีรีส์ Marvel What If อย่างแน่นอนนะครับ นอกจากนี้เรายังได้เห็นฉากแวบๆ ของตัวละครเนบิวล่าซึ่งด้านหลังนั้นเนี่ยมีกรูธพร้อมด้วยตัวละครเผ่าพันธุ์โครแนนอย่างครอกนะครับ นอกจากนี้อีกตัวละครตัวหนึ่งที่อาจจะได้ชมก่อนซีรีส์จริงๆของเธออย่าง Ironheart หรือ Riri Williams ซึ่งด้านหลังลีลีเนี่ยอาจจะเป็นเหล่า Iron Legion บินตามเธออยู่ด้านหลัง เหมือนเราจะได้เห็นเธอหลายๆฉากและก็หลายๆลุคจากในตัวอย่างของซีซั่นนี้ด้วยอัครเดาว่ามันน่าจะเป็นการปูทางให้คนดูนั้นเนี่ยรู้จักเธอมากขึ้น ก่อนที่เราจะไปชมซีรีส์ Ironheart จริงๆของเธอในวันที่ 24 มิถุนายนปี 2025 นะครับ ซึ่งคาดเดาว่าตอนของเธอนั้นจะเป็นการที่ตัวละคร Ironheart สืบทอดอะไรต่างๆที่เกี่ยวข้องกับโทนี่สตาร์กมาอยู่ในตัวเธอ เพราะว่าเราจะเห็นชุดของเธอที่เป็นชุดสีขาวรัดรูป ดูแล้วเนี่ยก็คล้ายกับชุด Superior Iron Man ในร่างผู้หญิง พร้อมกับเหมือนจะมีตัวละครลักษณะคล้ายๆกันที่มีดวงตามีแสงอยู่รอบๆตัวเธอนะครับอัครเดาว่าอาจจะเป็น The Watcher หลายๆตัวมารวมกันหรือเปล่า แต่ชุดมันก็แอบคล้ายกับตัวละคร Mysterio ไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งก็ไม่แน่ใจว่านี่คือ Mysterio ที่กำลังฉายภาพลวงตา หลอกล่อ Riri Williams อยู่หรือไม่นะครับ ซึ่งจากข่าวเนี่ยก็มีการบอกว่าตัวละครมิสเตอริโอจะมาปรากฏตัวในซีรีส์ Marvel What If ซีซั่นที่ 3 นี้ด้วย ซึ่งก็มาอย่างแน่นอน เพราะว่าในตัวอย่างเนี่ยเราเห็นตัวละครนี้ปรากฏตัวพร้อมกับสายเชื่อมโยงไปยังตัวเขามากมาย ดูเหมือนว่าตัวละครมิสเตอริโออาจจะมีความเกี่ยวข้องกับ Riri Williams ในตอนใดตอนหนึ่งของซีรีส์ Marvel What If ซีซั่นนี้ครับ ซึ่ง Ironheart อาจจะเป็นเจ้าของ Stark Industry หรือสืบทอดมรดกของโทนี่ สตาร์กมาเป็นของเธอนะครับ นอกจากนี้ฉากที่เราได้เห็น Red Guardian กับ Winter Soldier นั้นเนี่ยก็เหมือนจะเคยมีตัวอย่างหลุดออกมากับฉากที่บักกี้นั่งอยู่ในรถกับ Red Guardian นะครับ ซึ่งนี่เป็น Red Guardian ในวัยหนุ่ม ร่างเฟี้ยวพอๆกับสตีฟโรเจอร์เลยทีเดียว ซึ่งจากตัวอย่างในฉากนี้ที่หลุดก่อนหน้านั้นเนี่ยบักกี้กับ Red Guardian ได้เจอกับดร. Foster ครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็คือตอนที่ Winter Soldier และ Red Guardian ได้รับมอบหมายให้ทำภารกิจร่วมกัน บางทีเนี่ยอาจจะเป็นการแทรกซึมในโปรเจกต์เพกาซัสที่เกิดขึ้นกับอีกจักรวาลหนึ่งของ MCU นะครับ ที่สร้างเซอร์ไพรส์และก็ว้าวให้กับอัครามากๆก็คือ ตัวละคร Agatha Harkness ในชุดที่เหมือนกับนางพญามากๆเลยเนี่ยนะครับ เรียกได้ว่าทำให้หายคิดถึงหลังจากที่เราได้ชมซีรีส์ Agatha All Along ทั้ง 9 ตอนจบไปเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งจากทีมงานได้บอกว่าการปรากฏตัวของ Agatha ในซีรีส์ Marvel What If ซีซั่นนี้จะมีลักษณะคล้ายๆกับธีม The Musical ครับ ก็ถือได้ว่าช่วงตอนต้นของตัวอย่างแรก เป็นการดึงดูดความสนใจของซีรีส์ซีซั่นสุดท้ายนี้ได้อย่างมากเลยทีเดียวครับกลับมาที่ตัวละคร White Vision ครับ จากการที่เรารู้จักตัวละครนี้ในซีรีส์ WandaVision เราเห็นตัวละคร White Vision ปรากฏตัวผ่านกำแพงออกมา แล้วเหมือนจะมีอีกฉากหนึ่งครับ ที่เขาเหมือนจะคอยบัญชาการหุ่นยนต์รบหลายตัวมากๆนะครับ คาดเดาว่าตัวละคร White Vision อาจจะเป็นตัวร้ายที่ปรากฏในซีซั่นที่ 3 นี้ รวมไปถึงฉากที่ White Vision มีการปะทะกับตัวละคร Okoye ถือได้ว่าซีซั่นนี้เนี่ยมีตัวละครใหม่ๆมาให้เราได้ชมมากมาย ถ้าเราย้อนกลับไปที่ซีซั่นแรกก็จะเป็นการพูดถึงแก๊ง Guardian of the Multiverse คล้ายกับเหล่า Avenger ในโลกปัจจุบัน แต่เป็นเหล่า Avenger ที่ปกป้อง Multiverse นั่นเองนะครับส่วนซีซั่นที่ 2 นั้นเนี่ยเราได้รู้จักตัวละครใหม่อย่าง Kahhori รวมถึงเรื่องราวของเนบิวล่าในขณะที่เธอได้เป็นโนวาครอปนะครับซึ่งทีมของเนบิวล่าเองเนี่ยก็ประกอบด้วย Howard the Duck Miek Korg รวมถึงกรูทเพราะฉะนั้นเนี่ยจากช็อตตอนแรกที่เราเห็นเนบิวล่าพร้อมทั้งครอกและก็กรูทนั้นอาจจะเป็นการเล่าเรื่องราวต่อออกมาจากซีซั่นที่แล้วครับนอกจากนี้เนี่ยการปรากฏตัวของ The Watcher ที่เป็นผู้เฝ้าดู ซึ่งในซีซั่นนี้เหมือนเราจะได้เห็นฉากหนึ่งที่มี The Watcher มากกว่า 1 คนปรากฏในซีนสั้นๆของตัวอย่างนี้ด้วยนะครับ จากนั้นฉากต่อมาครับเหมือนเราจะเห็นตัวละคร Shang-Chi กับตัวละคร Kate Bishop ในลุคคาวบอยกลายเป็นว่าอีกจักรวาลหนึ่งเนี่ย Shang-Chi กับ Kate Bishop ได้ทำงานร่วมกันนะครับ ปกติแล้วเนี่ย Shang-Chi จะมีเพื่อนคู่ซี้อย่าง Katy ตามที่เราได้เห็นในหนังเรื่อง Shang-Chi and the Legends of the Ten Rings ซึ่งความคล้ายคลึงระหว่าง Kate Bishop กับ Katy นั้นเนี่ยทั้งคู่ มีทักษะการใช้ธนูเหมือนกัน แต่ใน MCU จักรวาลหลัก Kate Bishop อาจจะมีทักษะที่แม่นยำกว่านะครับ เพราะว่า Katy เนี่ยฝึกได้ไม่เท่าไหร่ ก็ออกต่อสู้ร่วมกับ Shang-Chi แล้ว ดูเหมือนว่าจากตอนนี้ของ Shang-Chi เนี่ยเรื่องราวจะเล่าถึงในช่วงปี 1800 มีการผสมผสานกับการต่อสู้แบบกังฟู และคาวบอยเข้าด้วยกันนะครับ ซึ่งเราก็ได้เห็น Shang-Chi กับเคทขี่ม้าออกเดินทางกันในช่วงเวลาพระอาทิตย์ใกล้ตกดิน นอกจากนี้ในโปสเตอร์ของซีซั่นตอนจบนี้นะครับ เหมือนเราจะได้เห็นคาวบอย Shang-Chi นั่งขี่ม้าพร้อมกับเด็กผู้ชายคนหนึ่งคาดว่าน่าจะเป็นลูกของ Shang-Chi กับ Kate Bishop ครับ จากนั้นครับเป็นโลโก้ของ Marvel Animation ซึ่งตอนเริ่มต้นโลโก้เนี่ยจะมีลักษณะเหมือนฟิล์มหนังเก่าๆ สลับกับเป็นภาพขาวดำและปรากฏเป็นลักษณะเหมือนเมทัลลิก ซึ่งก็เป็นลักษณะสีเขียวในยุคปัจจุบันที่ดูทันสมัยนิดนึงนะครับ ซึ่งมันก็อาจจะเป็นการเล่าเรื่องราวในธีมต่างๆ ของแต่ละตอนที่ปรากฏในซีซั่นนี้ครับ
To understand, you must learn to see.
What exactly are you proposing?
It's showtime.
ฉากต่อมาหลังจากโลโก้ Marvel Animation เนี่ยเหมือนเราได้เห็นซากเรือที่กำลังจะหักดูแล้วคล้ายกับเรือไททานิกมากๆ ซึ่งถ้าเราพูดถึงเรือไททานิกนั้นเนี่ยก็มีความเชื่อมโยงกับซีรีส์ Agatha All Along ครับที่เหมือนกับว่า Agatha นั้นเป็นผู้รอดชีวิตจากเหตุการณ์เรือไททานิกอาจจะเป็นการขยี้เรื่องราวตรงนี้ ให้เราได้เห็นในซีรีส์ Marvel What If ก็เป็นได้ จากนั้นครับฉากต่อมาเนี่ยเราจะเห็นตัวละคร 4 คน ไม่ว่าจะเป็น Wong Ying Nan จาก Shang-Chi นะครับ Okoye รวมถึง Valkyrie ซึ่งก็อาจจะเป็นเหตุการณ์ที่อยู่ตรงซากเรือหักนั้นด้วย ฉากต่อมาครับเหมือนเราจะเห็นตัวละคร Okoye กับชุดของเธอที่ล้ำสมัยมากๆ มีการปะทะกับ White Vision ซึ่งตอนแรกอัคราคิดว่าเป็น Riri Williams แต่เหมือนได้เห็นอาวุธ แล้วก็ลูกปัดตรงข้อมือของเธอนั้นเนี่ยเดาได้ว่าเธอเป็นตัวละคร Okoye จากวากันดาครับ ซึ่งฉากนี้อัคราเดาว่าน่าจะเป็นฉากที่เกี่ยวข้องกับตัวละคร 4 ตัวก่อนหน้านะครับ เพราะว่าเราจะเห็นอีกฉากหนึ่งที่ Wong เนี่ยเหมือนมีชุดเกราะสีทอง ลักษณะเดียวกันนี้ออกมาด้วย กลับมาที่ช็อตหนึ่งนะครับซึ่งเป็นช็อตของ Shang-Chi กำลังหลบเชือกจากฝ่ายตรงข้าม ไม่แน่ใจว่า Shang-Chi กำลังต่อสู้กับใครอยู่นะครับแต่ดูลักษณะเป็นเชือกแล้วเนี่ยอาจจะต่อสู้กับเสี่ยหลิง เพราะว่าน้องสาวของเธอจากจักรวาลหลักนั้นเนี่ยมีทักษะการใช้เชือกเป็นอย่างดี ฉากต่อมาครับเหมือนเราจะเห็น Nick Fury Phil Coulson แล้วก็ตัวละครที่เป็น Skrull อีก 2 ตัวลอยลงมาจากยานบัญชาการ จากนั้นภาพก็ตัดไปที่การซูมหน้าของตัวละครตัวหนึ่งซึ่งเดาได้ว่าน่าจะเป็นตัวละคร Ironheart เพราะว่าที่หน้ากากของเธอนั้นเนี่ยเหมือนกับฉากก่อนหน้าที่เธอใส่ชุดเกราะรัดรูปสีขาวนั่นเอง พร้อมกับการซูมไปที่ดวงตาของ Shang-Chi แล้วก็ดวงตาของอีกตัวละครตัวหนึ่งนะครับที่ดูเหมือนเป็นตัวร้าย ซึ่งคิ้วของเขาหรือลักษณะใบหน้าเนี่ยเหมือนกับตัวละคร The Collector ในซีซั่นก่อนครับ จากนั้นครับฉากต่อมาเราจะเห็นฉากของอากาธา อยู่ในเฟรมเดียวกับตัวละคร Eternal Kingo ซึ่งจากตัวอย่างทั้งหมดเนี่ยเหมือนเรื่องราวของเธอจะมีความเกี่ยวข้องกับ Celestial แล้วก็เหล่า Eternal นะครับ พร้อมกับการปรากฏตัวของตัวละคร Darcy ในฉากท่องยานอวกาศกับ Howard the Duck ดูเหมือนว่าทั้งคู่เนี่ยแอบลักลอบเอายานจากฐานบัญชาการออกสู่ฐานที่ตั้งครับ ซึ่งยานลำนี้เหมือนเราจะเห็นมาแล้วในหนังเรื่อง Thor Ragnarok ที่เป็นยานจากดาว Sakaar นะครับ ซึ่งใน MCU จักรวาลหลัก ยานจากดาว Sakaar นี้ก็มาปรากฏในซีรีส์ She-Hulk เช่นเดียวกัน ถ้าใครจำได้ในซีซั่นก่อนหน้านั้น ตัวละคร Darcy กับ Howard the Duck ได้แต่งงานกันมาแล้วในงานปาร์ตี้ของ Thor จากนั้นครับเราได้เห็นฉากของตัวละคร Dormammu ที่เป็นตัวละครที่ปรากฏอยู่ในหนังเรื่อง Doctor Strange ภาคแรกนะครับ และเหมือนเราจะได้เห็นตัวละครจาก Doctor Strange ภาคแรกอย่าง Kaecilius ปรากฏในตัวอย่างนี้ด้วย พร้อมกันนี้ครับตัวละครเทพ Zeus ที่เคยปรากฏมาแล้วจาก Thor Love and Thunder นั้น เหมือนเราจะเห็นเขาถือสายฟ้าลอยผ่านก้อนเมฆมาด้วยนะครับ
If we all go down, the world will be left defenseless.
This is the shot we have. We may not get another one. Let's finish it.
ต่อมาครับเป็นฉากของตัวละครที่เรานึกถึงเขามากที่สุดณตอนนี้อย่างตัวละคร Moon Knight เขามาในชุดที่ดูไฮเทคมากๆพร้อมกับฉากในการควบคุมหุ่นยนต์ของเขา ฉากต่อมาครับเหมือนเราจะเห็นดาวเคราะห์ดวงหนึ่งที่คล้ายกับดาวเสาร์ระเบิดออกมานะครับดูแล้วเนี่ยเหมือนจะเป็นการจำลองการอุบัติของ Celestial หรือไม่ เพราะจากเรื่องราวใน Eternal เราจะทราบว่า Celestial นั้นเนี่ยจะมีการฝังเมล็ดพันธุ์ของตัวเองอยู่ในดาวเคราะห์ต่างๆ และสิ่งมีชีวิตบนดาวเคราะห์ก็ส่งพลังงานทำให้ Celestial นั้นค่อยๆเติบโตจนถึงวาระของการอุบัตินะครับไม่แน่เนี่ยนี่อาจจะเป็นการอุบัติของ Celestial ตัวหนึ่งในซีรีส์ Marvel What If ซีซั่นนี้ จนทำให้ดาวเคราะห์ที่เหมือนกับดาวเสาร์ระเบิดออกมานั่นเอง ต่อมาครับเราจะเห็นทีมของหุ่นยนต์ Avengers Mech Strike บินผ่านเหนือท้องฟ้าในอีกจักรวาลหนึ่งนะครับแน่นอนว่าเรื่องราวของ Avengers Mech Strike นั้นเคยปรากฏมาแล้วใน comic ซึ่งซีรีส์ Marvel What If อาจจะเป็นการดันเรื่องราวของเหล่าหุ่นยนต์ Avenger เพื่อเป็นการชิมลางและก็อาจจะได้รับความนิยมมากขึ้นในอนาคต ไม่แน่เนี่ยถ้ากระแสออกมาดี เราอาจจะได้เห็น Avengers Mech นี้ปรากฏอยู่ในจักรวาลหลักของ MCU ก็เป็นได้นะครับเราได้เห็นหุ่นยนต์รบของ Moon Knight หุ่นยนต์รบของกัปตันอเมริกาแซมนะครับหุ่นยนต์รบของ Shang-Chi เพราะว่าเราจะเห็น The Ten Ring ปรากฏอยู่ในตัวอย่างนี้ด้วย นอกจากนี้เนี่ยเหมือนเราจะเห็นหุ่นยนต์รบของ Red Guardian ที่บังคับหุ่นโดยเมลีนาแฟนสาวของอเล็กซี่นะครับฉากที่หุ่นยนต์รบเหมือนจะมารวมตัวกันโดยเชื่อมโดย The Ten Ring นั้นเนี่ยดูเท่มากๆ เรียกได้ว่าตัวอย่างนี้เนี่ยทำให้เราอยากดูซีรีส์ซีซั่นนี้มากๆเลยทีเดียวนะครับ
Oh, we're good to go.
Avenger, assemble.
จากนั้นครับแซมเนี่ยก็พูดคำว่า Avenger Assemble พร้อมรบ ซึ่งก็เป็นคำพูดที่ตราตรึงของสตีฟโรเจอร์ในจักรวาลหลักในการต่อสู้จากหนังเรื่อง Avengers Endgame
Avengers! Assemble.
จากนั้นเนี่ยเราจะได้เห็นฉากการต่อสู้ของ Shang-Chi ในจักรวาลคาวบอยของเขาพร้อมกับการปะทะกับฝ่ายตรงข้ามของ Winter Soldier และก็ Red Guardian นะครับจะเห็นบักกี้เนี่ยใช้แขนโลหะของเขาบังลูกกระสุนจากการยิงของตัวละครตัวหนึ่ง ซึ่งตัวละครตัวนี้คือ Obadiah Stane ที่เคยสวมชุด Iron Monger จากหนังเรื่อง Iron Man ภาคแรก เหมือนว่าบักกี้จะใช้โล่ของ Red Guardian ทำการปะทะและก็ต่อสู้กับ Obadiah Stane จากนั้นฉากของ Riri Williams อีกครั้งหนึ่งกำลังเหาะลอยหลบหนีพร้อมกับชาววากันดาและก็เรือเหาะซึ่งคาดว่านี่อาจจะเป็นภาพลวงตาของมิสเตอริโอตามที่ปรากฏของตัวละครมิสเตอริโอในฉากก่อนหน้าพร้อมกับเหมือนเราจะเห็นหุ่นยนต์ Iron Legion บินมามากมายมาช่วยเธอต่อสู้ด้วยนะครับหรือไม่แน่เนี่ยหุ่นยนต์ทั้งหมดนี้อาจจะเป็นหุ่นยนต์ที่ White Vision บงการมาก็ได้นะครับเพราะว่าเราจะเห็นฉากหนึ่งที่ White Vision นั้นเนี่ยกำลังบัญชาการหุ่นยนต์ที่เขาสร้างขึ้นพร้อมกันนี้เนี่ยเหมือนเราจะเห็น Okoye ครับกำลังใช้ปืนใหญ่ยิงไปที่เป้าหมายฝ่ายตรงข้ามซึ่งเหมือนกับว่าเธอนั้นเนี่ยอยู่บนเรือเหาะจากนั้นฉากต่อมาเนี่ยเหมือนเราจะได้เห็นการระเบิดที่เป็นแสงสีน้ำเงินจากดาวเคราะห์ดวงหนึ่งนะครับพร้อมกับสัญลักษณ์ของ Avengers ซึ่งฉากก็ตัดไปที่ภาพของอากาธาลักษณะเธอนั้นเนี่ยเหมือนเป็นเทพีแห่งอวกาศมีเข็มกลัดไตรเทพีอยู่ตรงหน้าท้องของเธอด้วยนะครับซึ่งตัวเธอนั้นเนี่ยมีการสะท้อนแสงเป็นแสงสีม่วงเปล่งประกายออกมาจากชุดของเธอซึ่งถ้าเราผูกโยงตัวละครต่างๆที่เธอนั้นได้เจอในตัวอย่างนี้เธอมีความเกี่ยวข้องกับ Eternal อัครเดาว่า Agatha Harkness อาจจะสามารถสื่อสารกับเหล่า Celestial ก็เป็นได้ครับไม่แน่เนี่ยอากาธาอาจจะสามารถเป็น Eternal สามารถดูดพลังจาก Celestial ให้มาเป็นของเธอตามทักษะการดูดพลังของเธอที่มีในจักรวาลหลักพร้อมกับการปรากฏตัวของยอนดูและก็ฮักนะครับเหมือนกับว่าฮักกำลังจะปะทะกับรังสีสีเขียวที่เดาได้ไม่ยากว่านี่อาจจะเป็นรังสีแกมมาจากนั้นครับเราได้เห็นตัวละคร The Watcher มากมายที่บอกว่านี่คือตอนที่เรื่องราวของเจ้าต้องจบซึ่งในฉากนี้เหมือนจะมีตัวละคร The Watcher 4 ตัวด้วยกันนะครับไม่แน่เนี่ยอาจจะเป็นพวก The Watcher ผู้นำที่เป็นหัวหน้าของ The Watcher อูอาตูก็เป็นได้นะครับจากนั้นก็จะเป็นฉากของ Mysterio กับสายเคเบิลเชื่อมโยงไปหาเขาพร้อมกับตัวละครกัปตันอเมริกาแซมวิลสันที่เดินออกมาแล้วก็มีหุ่นยนต์ของเขาอยู่ด้วยนะครับนอกจากนี้ครับเราจะได้เห็นฉาก close up ใบหน้าของ Shang-Chi พร้อมกับตัวละคร Eternal Kingo และภาพก็ได้ตัดไปที่ Celestial Arishem นะครับที่มีเหมือนจะมี Eternal 2 คนลอยอยู่ตรงหน้า Arishem แต่ก็ไม่แน่ครับว่าคนที่ลอยอยู่ตรงหน้า Celestial นี้อาจจะเป็นอากาธากับ Kingo ก็เป็นได้
This is where your story ends.
With some mysteries, the only answer is what if?
จากนั้นฉากต่อมาครับเป็นการปรากฏตัวของตัวละครที่ไม่เคยเกิดขึ้นในจักรวาลหลักอยู่ในเฟรมเดียวกันนะครับไม่ว่าจะเป็นกัปตันคาร์เตอร์เรารู้จักเธอตั้งแต่ซีซั่นแรกตัวละคร Kahhori เราก็รู้จักเธอในซีซั่นที่2นะครับและอีกตัวละครตัวหนึ่งเป็นตัวละครใหม่ล่าสุดที่ไม่เคยเกิดขึ้นในจักรวาล comic ด้วยนั่นก็คือตัวละครที่มีชื่อว่าเบอร์ดี้ซึ่งตัวเธอนั้นเหมือนมีปีกคล้ายนกบินได้และฉากต่อมาเหมือนจะเห็นเบอร์ดี้บินต่อสู้กับสัตว์ประหลาดยักษ์ที่คล้ายๆกับปลาหมึกนะครับน่าจะเป็นชูมาโกราสซึ่งตัวละครคล้ายหนวดปลาหมึกนี้เหมือนกับเคยปรากฏอยู่ในซีซั่นแรกในตอนที่กัปตันคาร์เตอร์ต่อสู้กับ Red Skull นั่นเองนะครับจากนั้นครับเราจะเห็นฉากของ The Watcher ในชุดเกราะที่เหมือนกับชุดเกราะในตอนซีซั่นแรกพร้อมกับการสลับใบหน้าของตัวละครใน MCU มากมายนะครับไม่ว่าจะเป็น Kaecilius บรูซแบนเนอร์แล้วก็วิชั่นวายร้าย นอกจากนี้ก็จะเป็นเป็กกี้คาร์เตอร์ Wong Kate Bishop Kingo ซึ่งในโปสเตอร์ของซีซั่นตอนจบเหมือนเราจะเห็น Kingo ต่อตัวขึ้นไปบนยอดในตัวอักษรตัว A พร้อมกับนักแสดงของเขามากมายที่ต่อตัวเป็นฐานให้เขานะครับ จากนั้นเป็นฉากที่ Kahhori กับกัปตันคาร์เตอร์คุยกันว่าจะต้องเรียกกำลังเสริมมาช่วยนะครับ พร้อมกับฉากสุดท้ายที่หลายคนตื่นเต้นมากๆกับการปรากฏตัวของสตอร์มในบทบาทเทพีแห่งสายฟ้าออกมาปรากฏตัวต่อต้านกับสัตว์ประหลาดปลาหมึกยักษ์นี้ได้อย่างอลังการน่าสนใจมากๆครับ
I am Storm, Goddess of Thunder!
ถือได้ว่าตัวอย่างนี้นะครับเป็นอะไรที่ล่อตาล่อใจแฟนๆ MCU อย่างมาก ถึงแม้ว่าตัวละครเหล่านี้อาจจะไม่ได้ปรากฏในจักรวาลหลักของ MCU แต่มาในรูปแบบแอนิเมชันและที่แน่ๆเนี่ยตัวละครที่ปรากฏอยู่ในซีรีส์ Marvel What If จะไปปรากฏในจักรวาลหลักในอนาคตอีกด้วย เราต้องติดตามกันต่อไปนะครับว่าเรื่องราวทั้งหมดทั้ง 3 ซีซั่นจะเชื่อมโยงไปในอนาคตอย่างไร เอาเป็นว่าซีรีส์ Marvel What If จะมีทั้งหมดด้วยกัน 8 ตอนครับ สตรีมมิ่งวันแรกในวันที่ 22 ธันวาคม ปี 2024 ส่งท้ายปีนี้นะครับ ซึ่งก็จะปล่อยออกมาวันละ 1 ตอน จนครบทั้งหมด 8 ตอนนั่นเอง ก่อนจบคลิปนี้ไปครับอัครก็มีโปรโมชั่นจากสปอนเซอร์มาแนะนำ เบื่อกันไหมครับ เวลานั่งดูคอนเทนต์ต่างๆ อย่างฟัง The Ghost หรือกำลังฟังเพลงฟินๆ แต่ก็ดันมาเจอโฆษณาที่เข้ามาขัดจังหวะทำให้เสียอารมณ์และอรรถรสในการรับชมครับอัครขอแนะนำนี่เลยครับ YouTube Premium ในราคา 69 บาทต่อเดือน จากปกติราคา 109 บาท สามารถล็อกอินได้ครบทุกอุปกรณ์ มีคุณภาพเสียงที่ดีกว่า แล้วก็ปิดจอในขณะเล่นได้อีกด้วยครับ นอกจากนี้ยังสามารถใช้เมลตัวเองได้ ต่ออายุเมลเดิมได้ตลอดเวลา มีแอดมินคอยดูแลเราตลอดอายุการใช้งาน สำหรับคนที่มีอยู่แล้วหรือใช้งานกับที่อื่นอยู่ ก็สามารถย้ายมาใช้งานกับพวกเราได้ ถ้าสมัครวันนี้แถมฟรี YouTube Music มูลค่า 129 บาท เพียงแค่สแกน QR Code ไลน์ที่อยู่บนหน้าจอนี้ พิเศษสำหรับคนที่มาเจอช่อง Akara Channel ก็มีสิทธิ์ลุ้นรับเงินรางวัล 50,000 บาททุกสิ้นเดือน หรือสำหรับผู้ชมที่สนใจ อัคราก็จะทิ้งลิงก์สมัครไว้ใต้คลิปนี้เลย รับประกันจากช่อง Akara Channel ว่าได้ชัวร์แน่นอนครับ ยังไงแล้วก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดการรับชมเรื่องราวดีๆจากช่องของเรา พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ